พระวาจาประจำวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล อับราฮัมมีอายุหนึ่งร้อยปี เมื่ออิสอัคเกิด อิสอัคเติบโตขึ้นและหย่านม อับราฮัมจัดงานเลี้ยงใหญ่ ในวันที่อิสอัคหย่านม วันหนึ่งนางซาราเห็นบุตรชายที่นางฮากา หญิงชาวอียิปต์คลอดแก่อับราฮัม กำลังเล่นอยู่กับอิสอัคบุตรของตน นางจึงบอกอับราฮัมว่า จงไล่นางทาสนี้กับบุตรของนางออกไป เพราะบุตรของนางทาสจะต้องไม่ได้รับส่วนแบ่งในมรดกร่วมกับอิสอัคบุตรของฉัน ถ้อยคำเช่นนี้ทำให้อับราฮัมกลุ้มใจมาก เพราะบุตรของทาสหญิงก็เป็นบุตรของเขาด้วย พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า อย่ากลุ้มใจ เพราะเด็กและทาสหญิงของท่านเลย จงทำตามที่นางซาราบอกเถิด เพราะลูกหลานจะมีชื่อของท่านโดยทางอิสอัค เราจะทำให้บุตรของทาสหญิงเป็นชนชาติใหญ่ด้วย เพราะเขาก็เป็นบุตรของท่านเช่นเดียวกัน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น อับราฮัมนำอาหารและถุงหนังใส่น้ำ วางบนบ่าของนางฮากา มอบบุตรชายแก่นาง แล้วส่งนางออกไป นางออกเดินทางเร่ร่อนไปในถิ่นทุรกันดาร เบเออเชบา เมื่อน้ำในถุงหนังหมด นางปล่อยบุตรไว้ใต้พุ่มไม้ แล้วเดินไปนั่งอยู่ห่างๆ ระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตร คิดในใจว่า ฉันไม่อยากเห็นลูกตาย ขณะที่นางนั่งอยู่ใกล้ๆนั้น นางก็เริ่มร้องไห้ พระเจ้าทรงได้ยินเสียงเด็กร้อง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจากสวรรค์ เรียกนางฮากาว่า ฮากาเอ๋ย ท่านเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย เพราะพระเจ้าทรงได้ยินเสียงเด็กร้อง จากที่ที่เขาอยู่แล้ว จงลุกขึ้น ไปอุ้มเด็กมา และดูแลเขาไว้ให้ดีเถิด เพราะเราจะทำให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ แล้วพระเจ้าทรงบันดาลให้นางเห็นบ่อน้ำ นางจึงเดินไปตักน้ำใส่ถุงจนเต็ม นำมาให้เด็กดื่ม พระเจ้าสถิตกับเด็กนั้น เขาเจริญเติบโตขึ้น และอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เป็นนายพรานที่ชำนาญ พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จข้ามฟากมาถึงดินแดนของชาวกาดารา ผู้ถูกปีศาจสิงสองคน ออกจากบริเวณหลุมศพ มาเฝ้าพระองค์ ทั้งสองคนดุร้ายมาก จนไม่มีใครเดินผ่านทางนั้นได้ ทันใดนั้น ทั้งสองคนร้องตะโกนว่า ข้าแต่บุตรของพระเจ้า ท่านมายุ่งกับเราทำไม ท่านมาที่นี่เพื่อทรมานเราก่อนเวลาหรือ ไม่ไกลจากที่นั่น มีหมูฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ พวกปีศาจจึงอ้อนวอนพระองค์ว่า ถ้าท่านขับไล่พวกเรา ขอได้ส่งเราเข้าไปในหมูฝูงนั้นเถิด พระองค์ตรัสกับมันว่า จงไปเถิด พวกปีศาจจึงออกไปสิงในหมู หมูทั้งฝูงต่างวิ่งกระโจนจากหน้าผา ลงไปในทะเลสาบจมน้ำตาย คนเลี้ยงหมูหนีเข้าไปในเมือง เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ และเรื่องผู้ถูกปีศาจสิงด้วย คนทั้งเมืองต่างออกมาเฝ้าพระเยซูเจ้า เมื่อเห็นพระองค์ก็ทูลขอพระองค์ให้เสด็จออกไปจากเขตแดนของเขา ข้อคิด เนื่องจากชาวเมืองไม่สามารถรับมือกับพลังอำนาจของพระองค์ได้ พวกเขาจึงขอให้พระเยซูเจ้าเสด็จออกไปจากเมืองของเขา ซึ่งในเรื่องราวนี้ พระเยซูเจ้าได้รับชัยชนะเหนือความชั่วร้ายของปีศาจ และได้สถาปนาการปกป้องคุ้มครองของพระเจ้าขึ้น ท่ามกลางพวกเขา เหตุการณ์ในพระวรสารวันนี้แสดงให้เราเห็นถึงความเมตตาสงสารของพระเยซูเจ้า ที่มีต่อพวกเราทุกคน และพระองค์จะทรงทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปลดปล่อยเราจากพลังของปีศาจ อาทิ ความกลัว ความวิตกกังวล หรือความขุ่นเคืองใจ ซึ่งการอยู่ใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้า จะทำให้เรากล้าหาญและมีพลังเอาชนะความกลัว รวมถึงการครอบงำของปีศาจได้ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม